ครับวันนี้เรามาดูฟีเจอร์ใหม่ๆที่โผล่มาหลังจากเราอัปเดต iOS สิบสี่ ของมือถือ iPhone กันนะครับ มือถือที่รองรับในการอัปเดตเนี่ยจะเป็น หก เอส ขึ้นไปนะนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัวนี้ผมอัพเรียบร้อยนะครับ เป็นเวอร์ชันสิบสี่ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้รุ่นที่รองรับในการอัปเดต โอ เอส มีตัวไหนบ้างนี่ดูตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ผมได้นำข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ต้องขอขอบคุณเจ้าของ ข้อมูลนะที่ได้โพสต์ไว้นะครับ ซึ่งผมได้ดึงมาเพื่อให้หลายท่านได้ดูตรงนี้จะได้รู้ว่ารุ่นตัวเองตรงไหมเนาะนะครับ ทีนี้ฟีเจอร์ที่มันโผล่มาหลังจากเราอัปเดตมีอะไรบ้าง อันแรกเลยนะครับ เราสามารถเพิ่ม widget ได้ที่หน้าจอนะ ให้ท่านแตะนิ้ววางแช่ที่หน้าจอนะครับ มันจะโผล่เครื่องหมายบวกขึ้นมานะครับ จากนั้น เราก็สามารถเลือก widget มาใส่ที่หน้าจอได้ เช่นนาฬิกานะ รูปแบบนี้นะครับ ปกติเนี่ยมันจะมีในมือถือ Android นะนะครับ Android นี่ใช้มาน่าจะประมาณสักสิบปีแล้วมั้งนะครับ แต่ iPhone นะครับ เริ่มนำมาใช้ใช่ไหมก็เป็นฟีเจอร์ใหม่นะครับ ที่เราสามารถนำมาใช้ได้ นะครับ อ่าเราอยากเพิ่มเพิ่มได้หลายตัวนะนะครับ เนี่ยครับ สามารถ อ่าตัวแรกนี่ คลิกใส่มันจะมีกดเพิ่มใช่ไหมแต่ถ้าเราเลือกอันที่สองนะครับ ให้เรากดแช่ที่ widget นะครับ จากนั้นลากนะ เช่นตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองสักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอเลือกก่อน โอเค เอาตัวไหนก็ได้กันแล้วกันเนาะนะครับ จะเอาสักตัวหนึ่งอ่ะเอาตัวนี้กดแช่ครับ แล้วลากมาข้างหน้าปื๊ดแบบนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีตำแหน่งให้เราวางลงเห็นไหมนะครับ ตัวนี้เป็นพยากรณ์อากาศ ถ้าเป็นพยากรณ์อากาศมือถือต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับ โอเค เนี่ย ถ้ามันไม่มีอินเทอร์เน็ต ทีนี้เรากดเข้าไปก็ต้องกดอนุญาตนะครับ เราจะต้องระบุตำแหน่งนะ ต้องเปิด จี พี เอส ด้วยนะครับ แต่ปกติ iPhone เนี่ยมันเปิดอยู่แล้วล่ะนะครับ พอเรา มีอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยนะครับ กดเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะดึงพิกัดขึ้นมาเลยว่าตอนนี้โซนที่เราอยู่จุดตำแหน่งที่เราอยู่เนี่ยนะครับ อากาศมันอยู่ประมาณกี่องศาอะไรประมาณนี้นะ นะครับ อันนี้เป็นฟีเจอร์ตัวหนึ่งนะที่โผล่มานะครับ แล้วจะเอาออกทำไง กดแช่ที่หน้าจอครับ เอ่อ กดแช่ที่ตัว widget เนาะ จากนั้นก็กดนำออกครับ เนี่ยแค่นี้ นะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เป็นลูกเล่นตัวใหม่ที่โผล่เข้ามา อ่า ก็ ถือว่าดีเนาะ นะครับ เพิ่มได้ ลบได้นะครับ โอเค เนี่ยครับ ง่ายๆ อ่า แต่บางท่าน ยังไม่รู้ว่ามันมีเนาะนะครับ อ่า ลองไปทำดูนะครับ ต่อมาเรามาดูตัวที่สองครับ อ่า การแจ้งเตือนเมื่อมีการแอปไหนที่ใช้กล้องนะครับ นี่มันจะโผล่จุดสีเขียวขึ้นมาตรงนี้ครับ ในกรณีถ้าเราไม่ได้ใช้กล้องนะครับเผอิญว่ามีจุดสีเขียวโผล่ขึ้นมาแบบนี้ สันนิษฐานได้เลยว่ามีแอปใดแอปหนึ่งนะครับกำลังใช้งานกล้องอยู่ มันอาจจะเป็นการ แอบใช้กล้องเราอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็สังเกตได้นะครับ อ่า อันนี้คือลักษณะการใช้กล้องนะครับ ต่อมาอันที่สามครับ ฟีเจอร์ตัวที่สาม ถ้ามีการใช้ไมค์ก็จะมีจุดสีส้มโผล่ขึ้นมาเหมือนกันนะ อันนี้ผมจะลองทำการกดโทรออกแล้วนะครับ ตอนที่เราโทรออกมันก็จะใช้ไมค์ใช่ไหมเนี่ยครับ มันจะมีจุดโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เป็นจุดสีส้ม เนี่ยครับ ตัวนี้ ถ้าเป็นการใช้กล้องจะเป็นจุดสีเขียวนะ แต่ถ้าเป็นไมค์นะครับ มีการใช้ไมค์อยู่ เช่นมีแอปไหนที่กำลังใช้ไมค์อยู่ มันก็จะมีจุดสีส้มโผล่ขึ้นมา เนี่ย อันนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับ อ่า เช่น Siri ใช่ไหมนะครับ ก็เรากดใช้งาน Siri อ่า มือถือ iPhone หลังจากเราอัปเดต iOS สิบสี่ แล้วนะครับ แนะนำให้ท่านไปเปิดปิดการใช้งาน Siri ใหม่นะ ตั้งค่าใหม่นะครับ เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยผมลองเปิดใช้งาน Siri Siri ไม่ตอบเลยนะครับ ต้องไปปิดแล้วก็เปิดแล้วก็ตั้งค่าใหม่ อ่า ส่วนลูกเล่นต่อมานะครับเนี่ยการจัดกรุ๊ปของพวกแอปต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกเล่นตัวใหม่นะที่โผล่เข้ามานะครับ อ่า เป็นรูปแบบตัวใหม่เลยนะครับ มันก็จะแบ่งกลุ่มเนาะของพวกแอปต่างๆ โอเคครับ ก็เป็นลูกเล่นนะที่เพิ่มเข้ามานะครับ หลายท่านที่ยังไม่ได้ปรับแต่งลองไปทำลองไปทำปรับแต่งดูครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ